สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับอีฟอีกแล้วนะคะ วันนี้อีฟก็มาเยี่ยมตากับยายค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้านกันนะคะว่าน่าอยู่แค่ไหน
ปิดมันปิดหมองไหนล่ะมัน
เดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยค่ะว่าน่าอยู่แค่ไหน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
สวยสวยสวย
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้กันนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องต่างๆค่ะวิแมว
ชื่ออะไรคะ
แมวแมวนี่นะคะน้องแมวน้องโชคดี
โชคดี น่ะ
เมียวมานี่มานี่มานี่ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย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  อุ้ยน่ารักจังเลย จริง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 
อยู่ห้องนอน
อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ
นอกบ้านใช่ไหม
นอกบ้าน
ห้องนอนหมด
ก็จะเป็นห้องนอน ไว้โชคดี นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวข้างนอกนะคะ
พูดไปเรื่อยๆสิลูก
นี่ค่ะก็จะเป็นวิวก็มีภูเขาค่ะ เป็นห้องต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะเอาไว้ทำอาหารนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะ
ขวดเปล่า
นี่ อุ้ยสวยจังเลย ข้างหน้าก็เป็นมีเป็นโรงรถแล้วก็มี เป็นเหมือนแบบสวนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราออกไปดูกัน โอ้
สวนยางบ่ลูก
สวนยางค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ ว้าว ทางนู้นก็จะเป็นวิวนะคะ อันนี้ก็เป็นระเบียงนะคะ สวนยางเยอะจัง
สวัสดีค่ะ
โอ้ โชคดี โชคดีโชคดี บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะมีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ
มันรีสอร์ทบ่ลูก
เหมือนรีสอร์ทเลยค่ะ โอ
เราไปลงข้างหน้ามัน
้
หืม
ไปลงข้างหน้ามันมีรองเท้ามันเลยใส่
จ้ะจ้ะ
อากาศเย็นมากเลยค่ะ
สวนอะไรข้างๆลูกปลูกมันบ่ลูก
ก็มีสวนมันค่ะ ปลูกมัน
สวนมัน
เยอะมากเลย
รองเท้าอยู่
มะขามก็มะขามพันพะโรดนั่นไง
เดินไปเรื่อยๆจ้า
มีต้นมะขามใหญ่มากเลย
คุณตา
ว้าว
สวัสดีคุณตาหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้องเก็บของนั่นน่ะ
มีห้องเก็บของค่ะ
เก็บของ
เชิญครับ
นี่น้องเหมียว
โอ้ยมาอยู่นี่อีกตัวลูกชื่ออะไรตัวนี้
ชื่ออะไร
มันเชิงไหนนี่ เรียก
โอ้
อุ๊ย
เศรษฐีดิ
เศรษฐีลูก
เศรษฐี
เศรษฐีมานอนอยู่ตรงนี้นี่เองเศรษฐีก็โชคดีลูก
เหมียว อุ๊ย ชื่อเหมือนเศรษฐีเลย
จ้า
โอ้ มาทักทายเศรษฐีกัน
อื
นี่ทักทายเศรษฐี
ม จ้าลูก คุยกับเศรษฐีหน่อย
เศรษฐี
น่ะเขาตอบด้วยลูก
เศรษฐี
เศรษฐี น่ะเขาตอบด้วย เข้ากล้องด้วยบ่ลูก
เขากล้อง น่ารักจังเลย อุ้ยโชคดีอยู่ตรงนั้น โชคดี โชคดี
<laughs> เงินล้านมันตายไปแล้วค่ะ อ๋อเงินล้านน้องอีฟ <laughs> เงินล้านน้องอีฟตายละ
โชคดี
โชคดีโชคดีนู่นโชคดีพี่อีฟเขาเรียกโชคดี
โชคดี โชคดี โชคดี
อ่ะอีฟลูก อ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ อีฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อีฟด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย